ค่ะเตชินจักรวาลนะคะ วันนี้เรามาคุยกับแม่ แม่อะไรแม่
ป้าแม่บำรุง
แม่บำรุงอำเภออะไรแม่
อำเภอด่านขุนทด
อำเภอด่านขุนทดเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเนี่ยเห็นหัวมันไหมคะ หัวมันแม่ แม่ขอถามนิดเดียว ปีก่อนๆแม่ได้มันเท่าไหร่แปลงนี่แปลงนี่แปลงนี่แม่ได้เท่าไหร่
ไม่ได้เท่าปีนี้หรอกปีที่แล้วได้3 รถตุก
สามรถตุ้ม
นี่มันจะ5จะ6 รถ
หัวใหญ่แบบนี้ไหมแม่
ไม่เคย
หัวเป็นยังไงแม่
หัวมันเล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้แล้วมันเป็น
ยังใหญ่ขนาดนี้
เบาน้ำหนัก
พอแบบนี้ไหมแม่เป็นพอแบบนี้ไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็น
น้ำ
มันจะออกราก
ใช่ไหม
หนักมันเบากว่าไหมแม่
เบากว่านี่นะปวดเอวแล้ว
เออเออ
อันนี้ร้อนแรงกันมากมาสัมภาษณ์กันสดๆเลยนะจ๊ะอ่ะทีนี้ปีนี้เป็นไงแม่พอมองเห็นแล้วนี่รู้สึกยังไง
ยก ดีใจมากที่ทำได้ผลหรือปุ๋ยไอ้เนี่ย
ไอเนี่ยแร่
แล่
พลังจักรวาล
แม่มันก็ลืมชื่อ
ใช่อันนี้ ใช่อันนี้แล้วภูมิใจไหมแม่
นี่ภูมิใจ
ภูมิใจ
ดีใจไม่ได้ก็ตรงที่ว่ามันราคาถูก
โอ้ยไม่เป็นไรมันได้หลายมันถูกแต่ว่ามันได้หลาย
แต่มันได้
จาก3 รถขึ้นไปตอนนี้5-6 รถแล้วเนี่ย
แม่คิดว่ามันได้กี่รถตอนนี้
นี่เขาบอกว่าจะได้5 รถ5 รถตุกนะคือเข้าไปมาเรียกเป็น10 กว่าตันเลย
โอ
10 กว่าตันแล้ว
เขาบอกว่าจะได้ถึง 30 ตัน
้นะคะ
โอ้
มันมา6 ไร่
มัน6 ไร่สาม
6 ไร่เขาบอกว่าเขาได้30 ตันกลัวแม่นี่
กลัวเดี๋ยวผลลัพธ์เดี๋ยวเราไปเฉลยกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวกันอยู่กำลังกู้มันกันอยู่เดี๋ยวผลลัพธ์ติดตามชมตอนต่อไปจ้า พลังจักรวา
สวัสดีค่ะ
ลนี่
ถามแม่ปีหน้า
ปีหน้า
แป๊บเดียว
ได้ มากกว่าเก่าเป็นเท่านึงจาก2เป็น5ดีใจภูมิใจใช่ไหม
ภูมิใจ
ปีนี้ 100% กับการเดินกับ พลังจักรวาลเตชินของเราเนาะ
พลังจักรวาล
พร้อมกับอะไรนาข้าว
นาข้าว
นาข้าวมีอะไรอีก
มัน
มันเต็มร้อย
เต็มร้อย
เต็มร้อยไหมหันดูกล้องด้วยเต็มร้อยบอกเขาด้วยไหมว่าเต็มร้อย
พลังจักรวาล
เต็มร้อย
เต็ม 100%
เดี๋ยวปีหน้าเจอกันอีก
เจอกันใหม่จ้า
เจอเดินทาง จับมือมาจับมือเดินกับเตชินเรานะคะจับมือค่ะจับมือจับมือจับมือ
เอ
แล้วขอแม่อย่างหนึ่งเนาะใช้ดีแล้วบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะแม่
ใช่ใช่
โอเคขอบคุณค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
โฆษณาเด้อแม่เด้อ สวัสดีค่ะ
มา
มา
ดีใจไหมลุงที่แบบว่า